น้องวันนี้มาแวะซื้องานำเพิ่น ครับพี่ ขายมะกอกนำบ่
เอานี่เนาะ
<laughs>
ตรงไหนตรงไหน
ทงสิบพันบ่
เออ
เออ
ก็ซื้อ
ปลูกเองบ่นี่
เออ
มาพี่
เฮ็ดยังนี่พากันเฮ็ดนี่หนาวนี่
เสียวซอยอยู่ดอก
อันนี้เคยเห็นกันอยู่ใช่ปะ
ถ้าถามเจ้าก่อน
เห็นนี่คุยกัน
เอ
เออจื้อแล้วจื้อแล้ว
อ แม่นไผ
ไปกับมันเด้สาวเล็กค่ะเด้
ลูกมัน
เออ
เออ
สมมติว่าคุณคุณจะอยู่
ไผลูกแม่บ่นี่
เออลูก
ลูกบ่
ลูกบ่
ลูกไผ่เฮา
ลูกไผ่เออ
สมมติว่าคุณคุณอยู่
ปลูกเองบ่แม่เนี่ยงานนี่
เออปลูกเอง
ปลูก ปลูกอยู่ไร่บ่หรือว่าตั้งปลูกแต่งา
เออ ปลูกอยู่ให้นั่น
ง่าตัวเขาใส่ชิ้นแห้งใช่นะบ่
แม่นแหละงาใส่ชิ้นแห้งนั่นเนาะ
เออ เออ
ต้นเขาเจ้าตำมัน ตำเฮ็ดข้าวนี่ก็คือข้าวได้งาบ่เขาเนี่ย
เออเขา
แม่นบ่
ลูกเจ้าบ่นี่
<laughs> โอ้ได้ลูกละ
จะตาแพง ลูกนึง เพราะว่าอายุเคยเห็นน้องอยู่ใช่คือเคยเห็นอยู่ใช่
เออลูกไผ่ลูกไผ่ลาวเนาะพี่น้อง
ง่าขาวนี่ก็แซ่บเลย เวลาคนเวียดเขาเห็นนะกินเขามักใส่พริกไทยแซ่บเลยพริกไทย
แม่นบ่
เออแช่บมาก
พริกไทยง่าง่า
งางาขาวกับงาดำตัวใดคักน่ะ
จังหวะ
คือกันบ่
ง่าเขา
กัน
เขาใส่กันเขาเขาใส่จีนแห้งง่าขาวหรือง่าดำวะ
ฮะ เขาว่าเขาใส่เขาใส่งาขาวเขาว่า
มะกอกนี่หายากได้มะกอก <laughs> มะกอกตัวนี้หายาก
<laughs> จะขายจะขายทงเท่าไหร่มะกอก
ผมค่ะค่ะ
ห้าพันงาทงสิบ อืมเขาสิเอาแต่งานี่นะว่ามาได้
ธงสิบ สองธงสิบได้ป่ะ
ค่ะ
บ่เขาเคยขายแล้ว
สาม สามธงสี่สิบได้ป่ะ
อันนี้สิต่อ
สามธงสี่สิบได้ป่ะ
สามถุงสี่สิบ
สามธงสี่สิบได้ป่ะ
เอา เอาเอาสามถุงสี่สิบ
บ่เราบรุษให้ยาแล้วจ้ะ สามธงสี่สิบบ่แกงหัว สามแกง
โอ้มะกอกพี่น้อง
ให้อยู่ทางเงินนะเชียวที่พูด
มะกอกนี่ไปเก็บอยู่ป่าบ่หรือว่าอยู่ปลูกเอง
สาวพากันเห็ดยัง
เฮาปลูก
พากันเห็ด
ปลูกเอง โอ้ปลูกต้นใหญ่บ่แม่
ต้นนั้น ต้นไม่ได้
ได้โดนระเบิดจะเอาพัวนะ ฮะ
โดนละ
ฮอดระเบิดปีหนึ่ง
คือใส่มะกอกเออนั่นบ่
เดี๋ยวฮอดปีหนึ่งแล้ว
ป้าดินกว้างเนาะดินหมอดินแม่
บ้านเจ้านะอยู่บ้านอะไรกับบ้าน
ดินแม่นหมดเลยบ่นี่
อืม
บ้านแดนสวรรค์
พอกว้างเลยไปทางหลังพู้นพี่น้องพู้ไกลภูพี่น้องเอ้ย
เออแม่นเนาะ เออตะกี้ส่งเขาเจอกันตะบิดแหละไอ้เคยแชทเล่นน้ำเจ้าตะกี้เนาะ
อืม
บอกแม่บอกว่า
เนาะ
บ่เลย
เอา
ลอกกันลอกจำทุนเลยมั้ง
อ่า
อ่ะ
อ่าสิซื้องาใส่เพิ่นและเอาเมื่อไว้ ยังใส่เฮ็ดตำข้าวได้งาบ่เพิ่น
ชาวบ้านได้บ่ไปจัง
เอากระดานอันเจ็ดกับพี่สาวอันนี้ไหนพี่สาว
เขากี่คุยชาวแบบนั้น
เขาบอกภาษาลาวบ่ค่อยเป็นหรอกเขาเราป่าโลก
แม่นบ่ เราภาษาเราบ่เป็น เออ เอาบ่าวทิดซื้องาถุงหนึ่ง
ก็บ่หลายคือแบบหลายหั้นแหละแต่ว่านับบ่ถ้วนเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่า
หลายอยู่ถุงหนึ่งเอาไปเฮ็ดเฮ็ด
ส่วนหลายเขาสิใช้ อั่น ในการปรุงอาหารแบบปรุงซี้นหมูเฮ็ดซี้นแห้งหยังเนาะส่วนหลายเนาะ
ชิ้นแห้งเฮ็ดเฮ็ดชิ้นหลอดชิ้นชิ้นอันนี้อะพอได้กินอยู่
ไส้อั่วเขาก็ใส่บ่
เออหอมเดะบ่ประเภทปิ้งชิ้นนี่คันใส่นี่หอมเดะ
แม่นบ่
ปิ้งชิ้นหอม
เดี๋ยวว่าสิจับเบิ่งเนาะพี่น้อง
เออ ตัวไหนตัวไหน
ขาวคักเลยเนาะ
งานี่มันเป็นอั่นสมุนไพรที่ว่ายับยั้งอันนั้นยับยั้งอิหยังเขาเอิ้นมะเร็งเชื้อมะเร็งพี่น้อง
เชื้อมะเร็งบ่
แม่น
กินงาหลายๆเนาะ
งานี่มันมีอั่นส่วนผสมสิกันในการยับยั้งเชื้อมะเร็งพี่น้องเอ้ย
ถุงสิบพันพอซื้อช่อยเลาอยู่
เอ่อมีแต่สิเอาลงหลุมก่อนเนาะจักนาทีล่ะ
ถุงสิบพัน ห้านาทีไปสี่นาที
เอาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
พอดีแหละห้านาทีไม่เท่าหนาวเลย
บ่หลุดบ่
หนาวโอ้ย
บ่หลุดบ่ฮะ
สามถุงสี่สิบได้บ่แม่เฒ่าแม่เฒ่าสามถุงสี่สิบได้บ่ลดให้เนาะ
หนาวก็หนาว โอ้ยยัง
ต่อสามลงหาสิบ
เออเจาะน้ำอยู่นั่นเนาะเนาะ
อืม
น้ำสาง
เดี๋ยวเรามีสัตว์ป่าบ่มีสัตว์ป่าบ่
บ่มี
ปลาก็บ่ได้
หนูกระรอกกระแตก็บ่มีเนาะ
บ่มี
ตะกี้ยังว่าเห็นกบมากองมากล้วยกับมาหอยหลายแบบกระรอกกระแตก็หลายเลยทางนี้มีแบบบ่เห็นบ่สู่เห็นเนาะ
บ่ค่อยเห็น
หายากนะสัตว์ป่าอยู่นี่ตะกี้สัตว์ป่าหลายพี่น้องนี่ก็ซื้อบ่หลายซื้อ
ซื้อสิบพัน
ซื้อสิบพันกีบแล้วเงินบ่มีเงิน
ถุงหนึ่ง เงินน้อยบ่มีบ่
ฮอดบ่สิบพันมีแต่เก้าพัน
เก้าพันถามเนาะบ่เล่เด้ออยู่มีรถมีบ่อยู่รถถามมึงดู
มีแต่เก้าพัน
มีบ่อยู่รถ
มีพันบ่มีพอพันหนึ่งซื้องาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหอยด้นๆเลย เอางาซอย ติดติดทิ้งกันซ้ำกันหมดบ่เนี่ยฮะ
เออช่างกันนะก็
อ๋อ จักสิเอาทงใดทงใดก็คือซ้ำๆกันนั่นแหละ
เอาที่ชองช่วยนะ
ใจ
ยานมันบ่ซ้ำกันก็เอาเบิดซะอย่างนั้นก็
เห็นบ่ ใจใจนี่จะปนกันโลดใจนี่ ปนเขาเขาใส่กันเลย
อืม
<laughs> อ่าขอบใจขอบใจ ซื้องาได้งามากินพี่น้อง แถวเมืองพีนหายากนะพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ค่อน บ่ค่อนข้างเฮ็ดไร่แล้วแล้วก็บ่ค่อยมีแล้วงานี่พี่น้องแถวเมืองพีนอันนี้ยังว่าเลาะมาเขตนอกยังว่าแคมทางนี่หายากเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เขาเจ้าปลูกเฮ็ดไร่จึงจึงปลูกได้อันนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแถวเมืองพีนส่วนหลายเขาสิเฮ็ดนากับปลูกมันแล้วเดี๋ยวนี้ปลูกมัน มันสำปะหลังหั้นนะพี่น้องอืมแล้วเดี๋ยวนี้ มาเฮ็ดงานก็เลยซื้อมาเอาไว้ปรุงอาหาร <laughs> เฮ็ดชิ้นแห้งนะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปที่ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปของบ่าวทิดเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย